สวัสดีครับมาอยู่ทีมงานร้านโบดำเนินนะครับ อันนี้ก็แปลงอ้อมเกตอีกแล้วนะครับ ไอ้ร่องนี้พรวนดินแล้วนะครับพรวนดินข้างหน้านี้แล้ว อันนี้ร่องนู้นจริงๆก็พรวนไปแล้วรอบนึงจะเห็นแต่คือช่างเขาก็จะพรวนให้อีกรอบนึงก่อนที่จะเอาดินขึ้นเพราะว่า ตรงนี้จะเป็นดินทรายปนดินร่วน แล้วดินมันสูงช่างเขาก็จะต้องพรวนแล้วเพื่อจะเอาดินข้างล่างขึ้นมาได้แล้วมันจะไม่แตกลงเพราะว่าก้นคลองเราจะทำที่60 เซนนะครับอันนี้คลองนี้ มันจะทรงตั้ง เนี่ยครับจะเห็นว่าเราพรวนดินหมดแล้ว ฝั่งโน้นก็เดี๋ยวผมซูมให้ดู เราทำการพรวนดินไปแล้วรอบนึง แต่ก่อนที่เราจะเอาดินวางเราก็ต้องพรวนอย่างนี้อีกรอบนึงนะครับ เพื่อให้ดินมันฟูๆเพราะทางนี้เขาเป็นเหนียวแน่น เนี่ยครับทางร่องเนี่ยครับ พรวนตลอดแนวแล้ว อันนี้จะเป็นการแก้ร่องนะครับขุดลึกลงไปอีก1.50 เมตร เดินสะพานนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว PC 40นะครับ เป็นตัวที่น้ำหนักเหมาะกับการแก้ร่องสุดแล้ว เพราะถ้า60ก็จะหนัก6ตันก็มันก็จะหนักไปน้ำหนักสองฝั่งมันจะไม่ balance กันนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปให้ดูหน้าร่องนะครับที่ขุดแล้ว นี่ครับ เราจะทำการยืนนอกคลอง แล้วก็ขุดเข้ามาประมาณนี้ครับ ทำการรีบอัดดินขึ้นสองฝั่งอันนี้จะมีชานตะพัก บังไว้นะครับ กันดินมาสไลด์แล้วเราก็จะขุดปูข้างหน้า เราก็จะล้วงจากตรงนี้ลงไปนะครับ อันนี้ทำฐานปูสะพานก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะย้ายสะพานถอยหลังมาเพื่อที่ช่างเขาจะขุดได้ต่อ เป็นไงฝากกดติดตามผลงานร้านโบดำเนินกันด้วยนะครับ สะพานนี้จะช่วยกดน้ำหนักสองฝั่งเพื่อให้ดินที่เราขุดลึกลงไปไม่พังสไลด์นะ ใครมีสวนเก่าร่องสวนเก่าหรือว่า จะเป็นที่นาลุกล้างหรือว่าอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับทางเรารับทำหมดครับขุดบ่อขุดสระขุดโคกหนองนาครับแก้ร่องเก่าเบิกร่องสวนใหม่นะครับ ไงฝากกดติดตามผลงานร้านโบดำเนินกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ